ราคาน้ำมันยังคงนิ่งสงบหรือเปล่า ลองมาดูอัปเดตวันนี้กัน ในช่วงเวลาที่ความไม่แน่นอนของตลาดพลังงานทำให้ใครหลายคนรอคอยข่าวดีแต่ทั้งนี้ก็มีข่าวที่น่าสนใจจากบริษัทชั้นนำของไทยมาดูรายละเอียดกันว่าวันนี้ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาน้ำมันจากปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัด มหาชน หรือที่เรียกสั้นๆว่า โอ อาร์ อ และบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัด มหาชน หรือ บี ซี พี มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่แต่ก่อน จะลงรายละเอียดอยากบอกก่อนว่าความผันผวนของราคาน้ำมันไม่ใช่แค่ตัวเลขแต่ยังส่งผลกระทบต่อค่าใช้จ่ายประจำวันของเร หาเช่นค่าเดินทางหรือแม้แต่ราคาสินค้าในตลาดที่อาจปรับตามไปด้วย และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไป ราคาน้ำมันวันนี้ยังคงไม่มีการปรับเปลี่ยนใดๆเลยล่าสุด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้ง โอ อาร์ และบางจากได้ประกาศลดราคาน้ำมันเบนซิน และแก๊สโซฮอล์ลงไปถึง สามสิบ สตางค์ต่อลิตร นอกจากนั้น ราคาน้ำมันดีเซลก็ลดลง ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรเช่นกัน เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจสำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจยังไม่คุ้นกับคำศัพท์เหล่านี้ น้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์มักใช้ในรถยนต์ทั่วไป ส่วนดีเซลเหมาะกับรถบรรทุกหรือเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ การลดราคานี้ช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายได้มาก เช่นถ้าคุณขับรถไปทำงานวันละ ห้า ศูนย์ กิโลเมตร ราคาน้ำมันที่ลดลงอาจช่วยประหยัดเงินได้หลายสิบบาทต่อเดือนเลยทีเดียว มาถึงจุดที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดข้อโต้เถียงกันบ้าง แต่ทำไมราคาน้ำมัน ถึงยังไม่เปลี่ยนแปลงวันนี้ บางคนอาจมองว่าการคงราคาแบบนี้เป็นการรักษาเสถียรภาพ แต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันอาจเป็นผลจากปัจจัยภายนอกเช่นนโยบายรัฐ หรือราคาน้ำมันโลกที่ยังคงผันผวน และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจเห็นต่างกัน คุณคิดว่ารัฐบาลควรแทรกแซงมากกว่านี้ เพื่อควบคุมราคาน้ำมันหรือไม่ หรือปล่อยให้ตลาดตัดสินเองดีกว่า แต่ก่อนจะตอบลองมาดูราคาจำหน่ายปลีกในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องถิ่นกันก่อนเพื่อไอ ห่อเห็นภาพชัดเจนขึ้น สำหรับกลุ่มน้ำมันดีเซลซึ่งเป็นเชื้อเพลิงที่สำคัญสำหรับรถยนต์ขนาดใหญ่และอุตสาหกรรม ราคาปัจจุบันอยู่ที่ ซุปเปอร์พาวเวอร์ดีเซลจาก โอ อาร์ ลิตรละ สี่สิบสามจุดสี่สี่ บาท ดีเซลจาก โอ อาร์ ลิตรละ สามสิบจุดเก้าสี่ บาท ไฮพรีเมียมดีเซล S จากบางจาก ลิตรละ สี่สิบห้าจุดหกสี่ บาท ไฮดีเซล S จากบางจาก ลิตรละ สามสิบจุดเก้าสี่ บาท เพื่อความครบถ้วนและเพื่อให้คุณตรวจสอบข้อมูลได้เองอยากแนะนำให้ลองเข้าไปดูราคาจำหน่ายปลีกน้ำมันในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัด มหาชน ที่เว็บไซต์นี้ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที ที โอ อาร์ ดอท คอม สแลช นิว สแลช ออยล์ ขีด ไพรซ์ คุณจะได้เห็นกราฟ และรายละเอียดเพิ่มเติมที่ช่วยให้เข้าใจแนวโน้มราคาในอนาคตมากขึ้น และนี่คือจุดที่เราอาจเห็นความขัดแย้ง บางคนอาจโต้แย้งว่าราคาน้ำมันที่ลดลงนี้เป็นข่าวดีสำหรับประชาชน แต่ก็มีมุมมองตรงข้ามว่ามันอาจไม่เพียงพอหากเทียบกับต้นทุนการดำรงชีวิตที่สูงขึ้นจากปัจจัยอื่นๆ เช่นค่าครองชีพทั่วไปคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าเราควรเรียกร้องการลดราคามากกว่านี้ หรือมันเป็นเรื่องปกติในเศรษฐกิจโลก เชิญแชร์ความคิดเห็นและข้อโต้แย้งของคุณในส่วนคอมเมนต์กันได้เลยมาคุยกันเพื่อให้เห็นมุมมองต่างๆมากขึ้น